ภาษาไทย ภาษาไทยใหญ่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จาก มาตี ลูกมาตี จากฉัน จากฉัน มาตีเก่า มาตีเฮา จากคุณ จากคุณ มาตีสู มาตีสู จากเขา จากเขา มาตีมันซ้าย มาตีมันซ้าย จากเธอ จากเธอ มาตีมันนาง มาตีมันนาง จากเรา จากเรา มาตีเฮาข้า มาตีเฮาข้า จากพวกเขา จากพวกเขา มาตีเสือเขา มาตีเสือเขา จากฉัน จากฉัน มาตีเก๋า มาตีขาเฮา จากคุณ จากคุณ มาตีสู มาตีสู จากเขา จากเขา มาตีมันซ้าย มาตีมันซ้าย จากเธอ จากเธอ มาตีมันนาง มาตีมันนาง จากเรา จากเรา มาตีเฮาข้า มาตีเฮาข้า จากพวกเขา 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 มาตีเสือเขา มาตีเสือเขา เอาค่ะยินชมค่ะ